สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.Co.,ltd จำกัด ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเรามีสินค้ามานำเสนอคุณลูกค้านะคะ เรามีเครื่องถอดยางล็อกลมนะคะ รุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี นะคะ และแขนช่วยถอดยาง รุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี นะคะ โดยในวันนี้นะคะ พี่ช่างของเราเนี่ย จะมาเริ่มตั้งแต่การประกอบให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะ พร้อมบอกสเปค วิธีการใช้งาน รวมถึงวิธีการดูแลรักษานะคะ ของเครื่องถอดยางล็อกลมรุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี และแขนช่วยถอดยาง เจ็ดศูนย์หก ดี ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะให้พี่ช่างของเราเนี่ยเริ่มทำการประกอบตั้งแต่ตัวเครื่องถอดยางล็อกลมรุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดู และประกอบแขนช่วยนะคะ เจ็ดศูนย์หก ดี ให้คุณลูกค้าได้ดูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวเครื่องนะครับ เครื่องถอดยางเองนะครับ กับตัวแขนนะครับเขาไม่ได้ส่งมาในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเขาจะแยกกันนะฮะแต่วันนี้ก็ผมก็จะขออนุญาตใส่ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะมันหนักนะฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้มันจะแยกออกมาเลยครับ ก็เราสามารถยกขึ้นบนแท่นได้เลยใส่น็อตตัวนี้ฮะเขาจะมีน็อตมาให้นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายขั้นตอนในการประกอบเครื่องก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
โดยตัวโดยตัวเครื่องเองเนี่ยฮะ ก็เขาจะแยกตัวคอกระดกตัวเนี้ยฮะ คองัดตัวเนี้ยฮะเขาจะแยกออกมานะครับเขาไม่ได้ประกอบแบบนี้นะครับ
อืม
เนื่องจากแพ็กเกจมันจะสูงเกินไปนะครับเขาจะแยกออกมานะครับ จะวางอยู่ด้านข้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราทำการถอดน็อตสองตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจะจะอยู่มากับเครื่องนะครับ นี่ฮะถอดออกมาเลยครับ จากนั้นจะมีน็อตข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบไปตัวนี้จะแยกกันอยู่นะครับน็อตจะคาอยู่บนแกนใช่ไหมครับ แล้วก็คลายตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อทำการรอใส่ทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นหกเหลี่ยมด้านหลังนี่ครับ นี่ฮะ เนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นแกนยาวครับ ไว้สอดไอตัวคอตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวบังคับนะครับ เพื่อไม่ให้มัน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 โค้งนะครับ อันดับแรกนะครับ เรายกคอขึ้นมาครับเนี่ยฮะยกคอขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับปึ๊บแล้วก็สวมไปในช่องตัวนี้นะครับ สวมลงไปปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
จากนั้นเราก็สอด ไอตัวเหล็กแท่งตัวนี้นะครับ ที่มีหกเหลี่ยมสองด้านนะครับ เราก็สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตสองตัวนี้ให้แน่นนะครับ จากนั้นมาด้านหน้าครับ มาด้านหน้าครับปึ๊บนี่ฮะ ทำการเอาแกนตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องของตัวของของของคอกระดกนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับล็อกให้ตึงเพราะว่าน็อตตัวนี้มันจะเป็นน็อตหัวยางนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่ตัวนี้ครับ นี่ฮะใส่เข้าไปครับ
ตัวยึดนะคะ
ใช่ครับ ใส่เหล็กนี้เข้าไปเหล็กนี้จะเป็นเหล็กค้ำหงายสุดนะครับเวลามันหงายสุดมันจะค้ำไว้แบบนี้ฮะ
นี่นะคะ
เพื่อไม่ให้ตูดกระบอกมันแตกนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับสังเกตดูว่าสปริงตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับเราต้องกลับสปริงไปไว้ด้านบนนะครับตรงนี้ลูกค้าจะงงนะครับว่าซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เราทำการขัน น็อตหกเหลี่ยมครับด้านบน ออกมาครับ จับข้างล่างไว้ครับ
ขันด้านบนตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
ใช่ครับ นี่ฮะขันออกมาแบบนี้ครับน็อตหกเหลี่ยมจะหลุดออกมาแบบนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็แกนให้สไลด์ลงมาข้างล่างครับ แบบนี้ครับ นี่สไลด์ออกมาแบบนี้เลยครับเขาจะหลุดออกมาได้ครับ นะครับแล้วก็ ยืดสปริงออกนะครับเอาออกไปเลยนะครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ทำการสวมเข้าไปที่เดิมครับ ก็คือมันจะมีเหลี่ยมนะครับก็คือถอดเหลี่ยมไหนใส่เหลี่ยมนั้นครับ นี่ฮะ
ใส่เข้าตามเหลี่ยมนะคะคุณลูกค้า
ใช่ครับนี่ฮะ ใส่อยู่ลักษณะนี้เลยครับ ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือฝาครอบด้านบนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเขาจะปิดช่องพวกนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป แบบนี้ฮะ อ่ะแบบนี้ฮะแล้วก็ ยกมันขึ้นครับให้มันทะลุไปข้างบนเลยครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็สวมสปริงครับลงมาครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ขันนะครับน็อตตัวนี้ ขันปิดหัวเหมือนเดิมครับ เพื่อกันสลิเออเพื่อกันสปริงมันดีดขึ้นข้างบนครับ อ่าแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะก็จะใช้งานได้แล้ว การที่เขาใส่มาข้างล่างนะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้ค่อนข้างแข็งครับถ้าเกิดว่าเขาประกอบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขามัดไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เวลาเชือกอะไรมันขาดอ่ะมันมันทะลุทะลุหลังออกมาครับก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ
อืม โอเค
ต่อมานะครับที่เขาจะแยกมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ มือจับครับมือจับล็อกตัวนี้ฮะ เขาจะแยกออกมาด้านนอกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วขันน็อตทั้งสี่ตัวเข้าไปครับ
น็อตจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ
ใช่ครับขันเข้าไปเสร็จปุ๊บสายลมครับก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ นี่ฮะแบบนี้ฮะ แล้วก็เอาเส้นที่สั้นนะครับ เข้าใส่ก่อนครับเอาใส่ copper ไอ้ fitting ตัวแรกครับแล้วเส้นที่ยาวใส่เส้นหนึ่งครับใส่อีกตัวหนึ่ง อ่าแบบนี้ฮะใส่ให้แน่นครับกดลงไปเลยครับมันจะล็อกของมันเองครับพอมันล็อกปุ๊บมันจะดึงออกไม่ได้
อืมเป็นตัวล็อกด้านใน
อ่าแบบใช่แบบนี้ครับแล้วก็ปิดฝาครอบไปเรียบร้อย อ่าแบบนี้ฮะตรงนี้เสร็จแล้วครับด้านบนนะครับต่อมาจะมีอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือตัวนี้ แผ่นนี้จะใส่ด้านล่างครับก็จะมีน็อตมาให้ครับขันตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ขันน็อตล็อก มันจะเป็นแผ่นไว้กันพวกเศษพวกอะไรตกลงไปครับพวกน็อตพวกอะไรครับ นี่ฮะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้เลยครับ โอเคครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวเป็นชั้นใส่ของครับที่เป็นเติมลมด้วยนะฮะ ก็จะแยกมาเหมือนกันครับตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปครับ เนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้สองตัวใช่ไหมครับ นี่ฮะแล้วก็ขันน็อตออกมานะครับแล้วก็เอาชุดชั้นตัวนี้ประกบเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นครับ จากนั้นสังเกตดูครับว่าตัวเครื่องเขาจะมีสายอยู่สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งมันจะเล็กใหญ่นะครับแล้วก็ต่อตามต่อตามเดิมของเขาเลยครับก็คือ ตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ ตัวของตัวเติมลมนะครับเส้นใหญ่เราก็ใส่เข้าไปเลยครับกดล็อกให้แน่นครับแบบนี้ฮะ จะเหลือเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้คืออะไร มันจะเป็นเส้นของตัวนี้ครับของตัวคอเองครับ
อืมของตัวคอนะคะ
ใช่ครับนี่ฮะออกมาแล้วก็ใส่ประกบเข้าไปครับ นี่ฮะแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ของตัวเครื่องนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวแขนนะครับ
ได้ค่ะ
แขนนะครับมันจะแยกออกมานะครับตัวนี้ก็คือ เราทำการขันน็อตนะครับที่มากับเครื่องนะครับออกมาครับตามรูน็อตที่ยึดแขนพวกนี้นะครับออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ยกแท่นตัวนี้นะครับมาวางให้ตรงรูนะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปที่เดิมนะครับทั้งหมดหกตัวนี่ฮะ ใส่เข้าไปที่เดิมขันให้แน่นนะครับให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยครับมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับ
อืม
จากนั้นต่อมานะครับเราจะใส่แกนแขนนะครับพวกแขนสวิงนะครับ
เนี่ย
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฮะ น็อตของเขาจะมีสามตัวนะครับสามรูนะครับแล้วก็เป็นแหวนปิ้นนะครับล็อกใส่ตัวล่างตัวบนนะครับ ตัวนี้เวลาประกอบนะครับเขาจะแยกมาให้สังเกตตรง อ่าเป็นวาล์วครับวาล์วคำสั่งขึ้นลงนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับก็คือจะอยู่สลักร่องตัวนี้นะครับ จะอยู่แบบนี้แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือแกนใส่จานครับจานงัดล่างครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับจะมีสองท่อนนะครับตัวนี้เราใส่เข้าไปก่อนเลยครับ ตามจริงเขาจะประกอบข้างล่างนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับก็เลยเอาขึ้นมาประกอบข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ นำส่วนนี้เข้ามาสวมสวมเลยครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ทำการใส่แหวนครับ แหวนนี้เขาจะมีมีมีร่องริมของเขาอยู่นะครับ นี่ใส่เข้าไปครับ จากนั้นก็ใส่แหวนล็อกอีกทีครับ อ่ะของเขาจะอยู่ลักษณะนี้ครับ อ่ะแบบนี้ฮะ พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สวมเข้าไปในแกนครับ แบบนี้เลยครับ นี่ฮะแล้วก็นำเหล็กนะครับเออนำน็อตนะครับใส่เข้าไปครับ นี่ฮะขันเข้าไปครับ
ตอนนี้เรากำลังประกอบแขนช่วยนะคะ คุณลูกค้า
อ่ะได้หนึ่งตัวครับ
ขันให้แน่นนะคะ คุณลูกค้า
ครับ นี่ขันแน่นๆเลยครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ตัวล่างครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ฮะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับ ตัวแขนสวิงนะครับก็คือที่มีวาล์วนะฮะเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย จะเป็นแขนที่ไว้สำหรับใส่จานงัดครับก็คือตัวนี้ฮะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปครับ เนี่ยนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีน็อตให้ใส่ครับมีรูน็อต นี่ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ จากนั้นต่อมานะครับเราก็จะใส่แขน ที่สำหรับไว้กดยางแล้วเพื่อสวิงสามร้อยหกสิบองศาครับตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปขันน็อตติดล็อกตัวนี้ออกมาครับ นี่ฮะแล้วก็สวมตัวนี้เข้าไปครับ
ตัวสวิงอันนี้นะคะ จะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่ครับเขาจะกดแก้มยางแล้ววิ่งตามยางไปเลยครับเพื่อไม่ให้ยางขึ้นขอบครับ อ่ะแบบนี้ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้บริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดของเรานะคะ ในวันนี้นะคะเรามาพบกับเครื่องถอดยางล็อกลมนะคะ รุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี นะคะ คุณลูกค้าพร้อมแขนช่วยนะคะ ในวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่การประกอบเลยนะคะ
จากนั้นเราก็ใส่ ตัวลูกกลิ้งครับไว้กดแก้มยางครับ ใส่ไปเลยครับ
นี่ค่ะ
ตัวที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับเราก็จะใส่ด้านหน้าครับตัวนี้มีปรับระดับได้สองชั้นนะครับ แล้วแต่ความกว้างของล้อนะครับ เอาเดี๋ยวนะติด เดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับพอเราประกอบตัวเครื่องให้เป็นทรงแบบนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปเราจะมาใส่สายลมครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ลูกค้าต่อผิดเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้ ในแพ็กเกจของเขานะครับเขาจะให้สามทางมาหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสายลมเผื่อให้นะครับตัวนี้จะต่อผ่านขาออกของตัวกรองนะครับ ก็คือเส้นที่มันเข้าเครื่องนั่นเองนะครับทำการถอดออกมาครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ใส่สามทางต่อเข้าไปครับ นี่ฮะแบบนี้ครับจากนั้นฝั่งหนึ่งนะครับให้ใส่ของแขนช่วยครับ แบบนี้ฮะ
อืม
ตัวแขนจะมีจะมีออกมาเส้นเดียวเพื่อสำหรับต่อนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็ต่อเข้าตัวกรองครับหรือ regulator ตัวนี้ครับ แบบนี้ฮะ ตัวนี้ก็ครบวงจรแล้วฮะ
อ๋อโอเค
เนี่ยการใช้งานเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเสียบสายลมนะครับตรงนี้คือเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็ทำการบีบยางก่อนครับ นี่ฮะ ทำยางมาครับปล่อยลมออกให้หมดครับขันสอนออกไปเลยนะครับตัวนี้ฮะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ทำการบีบยางครับเทียบข้างเครื่องครับ แล้วก็ นำตัว ปากกดนะครับให้มาขนานกับตัวขอบครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ทำการเหยียบครับ
เหยียบตัวที่สามนะคะ
ใช่ครับเหยียบตัวที่สามครับที่เป็นรูปกดกดล้อยางอยู่ครับ อ่าแบบนี้ฮะถ้ากลัวเร็วเกินไปเราก็เหยียบขานิดเดียวครับมันจะค่อยๆเข้าครับแบบนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดขอบไปแล้วใช่ไหมครับเราก็กดเต็มที่ไปเลยแบบนี้ฮะ
นี่ อืม
เราบังคับได้ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเร็วก็ได้ช้าก็ได้ครับ แบบนี้ขนานครับแล้วก็กดเบาๆก็ได้ครับให้มันค่อยๆเข้ามาครับ แบบนี้ครับ เยอะไปครับไล่ อุ้ย
เหยียบตัว
พอเราเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็นำขึ้นเลยครับ อันดับแรกเราใส่เข้าไปนะครับเราก็กระดกไปข้างหลังก่อนครับเผื่อยางมันจะติดพวกขอบพวกนี้ครับ เหยียบปล่อยเลยครับ
เหยียบอันที่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับจากนั้นก็ถ่างจานออกมาครับผมจะจะบีบขอบนะครับ แบบนี้ฮะ จากนั้นนำใส่ตะขอครับ ค่อยๆไล่มาครับแต่นิดเดียวครับจะค่อยๆเข้าครับ นะฮะ แล้วก็ดูว่ามันเข้าหรือยังเงี้ยครับถ้ามันเข้าทั้งหมดสี่มุมแล้วเราก็เหยียบปล่อยทีเดียวครับให้มัน ล็อกแน่นไปเลยแบบนี้ครับ จากนั้นในกรณีพวกยางแก้มเตี้ยหรือว่า ขอบแข็งๆใช่ไหมครับมัน เวลาเราบีบยางแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาขอบข้างบนใช่ไหมครับ เราทำการนวดยางได้ครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ทำการทาครีมครับเพื่อให้มันขึ้นขอบง่ายๆหน่อยครับ นี่ฮะจากนั้นก็หมุนล้อครับทาครับทาบ่าข้างในเลยครับ เนี่ยทาเข้าไปครับ อ่าโอเคครับผม พอเราทาเรียบร้อยเราก็ยกตัวนี้ออกได้ครับ ดันไปข้างหลังเลยครับ จากนั้นเราทำการถอดครับเรากระดกคอเข้ามาครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ปลดล็อกครับ เนี่ยฮะไม่ขยับได้ครับ นี่เขาจะปลดล็อกแล้วนะครับ การกดเข้ามาครับ อ่าแบบนี้ฮะให้มันเสมอครับแล้วก็กดล็อกเข้าไปครับ แบบนี้เขาจะไม่ไปไหนแล้วครับ
อืมจะยึดแน่นแล้วนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นทำการงัดยางครับอย่างในกรณีที่พวกยางแก้มเตี้ยซีรีส์เต็มๆนะครับมันจะทำการงัดยากที่เขาบอกว่างัดไม่ได้ก็คือสอดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้แขนช่วยตัวนี้กดได้ครับ
อืม
แบบนี้ฮะ จากนั้นก็เอาตะขอครับของปลายงัดยางครับเกี่ยวเกี่ยวยางไว้ครับแบบนี้ฮะแล้วก็กดลูกกลิ้งขึ้นครับขึ้นครับ แบบนี้ฮะ
อ๋อ
สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางตรงนี้นะครับเขาจะไม่หล่นขอบใช่ไหมครับ
ใช่
เขาจะคาอยู่จะงัดไม่ได้มันจะตึงใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ ตะขอตัวนี้ครับ ทำกับการกดฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ แล้วเราก็จะงัดขึ้นมาแบบนี้ได้ครับเพราะว่า
อืม
ยางมันจะลงไปในร่องหมดเลยครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นครับ แบบนี้ฮะ
อืม
นี่คือข้อดีของเขาครับ
ประหยัดเวลาประหยัดแรงนะคะ
เรา ใช่เราสามารถทำเองได้ครับครับ จากนั้นงัดขึ้นมาก็หมุนครับ
หลุดง่ายมาก
อ่า แบบนี้ฮะหลุดแล้วครับ
เราเรากำลังทำการถอดนะคะคุณลูกค้าให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะ
ครับ อาจจะมีอุปกรณ์ต่อไปครับที่เป็นจานตัวนี้ครับตัวนี้จะมีหน้าที่นะครับงัดยางด้านล่างขึ้นมาครับในกรณีที่ยางนะครับมันไม่หลุดขอบครับ มันค้างอยู่ข้างในครับมันเกาะขอบอยู่เราใช้แรงไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ กดตะขอตัวนี้ลงมาครับ แบบนี้ฮะแล้วสอดใต้จานครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็กดขึ้นครับ เนี่ยจะไล่ยางแบบนี้ครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับแบบนี้ฮะ
อืม
จนมันหลุดขอบนะฮะ
อืม
อ่าสมมุติว่าหลุดขอบแล้วใช่ไหมครับเราทำการงัดชั้นบน ยางออกก่อน เนี่ยฮะ ค่อยๆไล่ไปครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
หลุดแล้วค่ะคุณลูกค้าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ
แล้วก็เหยียบไปแล้วไม่ต้องกดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ก็จะลงมาในตำแหน่งเดิม
อืม
แบบนี้ฮะเรียบร้อยได้ครับก็คือหนึ่งนะครับในกรณีที่ ขอบยางของเขาเต็มร่องนะครับคือเต็มหน้าจานนะครับก็คือไม่สามารถสอดเหล็กลงไปได้เนี่ยแขนก็จะมีประโยชน์ตรงนี้เลยครับ
อืม
โอ้โห อะไรเนี่ย
นี่นะคะคุณลูกค้าเป็นการถอดนะคะโดยใช้แขนช่วยนะคะคุณลูกค้า
โอเคอันนี้ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวต่อมาพี่ชาติจะทำการใส่ใส่
ได้เลยครับ
ใส่ให้ดูนะคะคุณลูกค้า
โอเคครับอันดับแรกครับครีมทาขอบยางก่อนเลยครับ
ครีมอันนี้นะคะเรามีแถมนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะกระปุกใหญ่นะคะใช้ได้ยาวนานแน่นอนค่ะ
หมดก็ซื้อใหม่ได้ครับมีขายครับ อ่ะทาไปเลยครับสองฝั่งครับ เพราะว่าล้อในบ้านเราเดี๋ยวนี้คืออ่า จะเป็นรถแต่งส่วนมากนะครับจะเป็นยางพวกขอบเก้านิ้วครึ่งสิบแปดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยางซีรีส์แบบสามสิบห้าอะไรเงี้ยสามสิบเงี้ยครับ ไปทำการถอดยากนิดนึงครับเพราะว่าแก้มมันเตี้ยช่วงงัดไม่มีครับ อันดับแรกเราก็ทาครีมนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำยางนะครับตะแคงหลังเลยครับแบบนี้ฮะเพื่อให้ตัวคอกระดกเข้ามานะครับ พอเราได้ท่าตรงนี้แล้วเราก็เหยียบตัวแรกเหยียบปล่อยเลยนะครับให้ขาเหยียบมันเด้งขึ้นมาครับ นี่ฮะเขาจะเข้ามาเองครับ
อืม
จากนั้นทำการใส่ครับ แบบนี้ฮะอันดับ ตอนแรกก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันครับตะแคงออกมาอย่างเงี้ยฮะ เฉียงไปข้างหน้าแบบนี้แล้วก็เหยียบไล่ลงไปเลยครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ อ่าต่อไปนะครับถ้าเป็นยางแก้มเตี้ยใช่ไหมครับอ่า มันจะลงยากใช่ไหมครับคือว่าเราต้องใช้เหล็กงัดยางอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
สองสาม อันนะครับในการกดไล่ยางใช่ไหมครับตัวนี้ไม่ต้องครับตัวนี้ใช้ตัวลูกกลิ้งกดได้เลยครับ นี่ฮะ ดึงเข้ามาครับให้ให้ให้เสมอกับตัวขอบครับ ใช้ตัวที่สองช่วยครับถ้าเกิดว่าตัวแรกไม่พอนะครับแต่ความเป็นจริงตัว
อ๋อมีสองตัวนะคะคุณลูกค้า
ใช่ครับใช่ครับปกติใช้ตัวเดียวครับแล้วก็ใช้เหล็กงัดยางตัวเออใช้ตัวตะขอตัวนี้จิกลงไปเลยครับ ก็พอครับแต่ว่าตัวนี้เราก็สาธิตให้ดูนะครับ เนี่ยเราก็กดยางลงไปครับ ตั้งตัวนี้ตั้งได้นะครับถ้าลอยไปเราก็กดลงไปอีกเนี่ยครับ
อืมนี่นะคะ
แบบนี้
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็พอได้ท่านี้แล้วใช่ไหมครับเสมอขอบแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เรามือดึงไว้ได้นะครับ
อืมมือจับไว้นะคะ
อ่า ใช่ครับลูกกลิ้งข้างหลังเขาก็จะดันไว้อยู่นะครับแผ่นตัวนี้ แล้วก็เหยียบหมุนเลยครับ
จานอันที่สี่นะคะ หมุน
เนี่ยฮะเขาจะไล่ลงไปเองครับแบบนี้ฮะ ถ้าสังเกตดูว่าขอบมันยังไม่ลงใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้กดลงไปได้อีกครับ แบบนี้ฮะ
อืม
เนี่ยฮะสังเกตดูขอบยางเขาจะไปข้างล่างแล้วครับแบบนี้
ที่อยู่ด้านล่างนะคะคุณลูกค้า
ใช่ครับ แบบนี้ฮะไล่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยฮะ พอมันใกล้สุดแล้วก็ขึ้นหน่อยครับ เดี๋ยวยางจะเด้งมาแบบนี้ฮะ นี่ฮะ อ่าเรียบร้อยครับ ใช้ง่ายมากครับถ้ายางแก้ยางแก้มเตี้ยก็สามารถใช้คนเดียวได้ครับทำงานได้เลย
อื ม
ตอนนี้ใช้งานเสร็จแล้วก็ถอดออกก่อน แบบนี้ครับสไลด์ไปหลังครับ แล้วก็พับตะขอเข้า อ่ะเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็ทำการเติมลมครับ
เดี๋ยวพี่ช่างจะทำการเติมลมนะคะ เหยียบตัวที่ห้าด้วย
ใช่ครับตัวนี้เสียบเข้าไปครับ แบบนี้เลยครับแล้วก็เหยียบตัวนี้ลงครับเหยียบเหยียบวาล์วตัวที่ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหยียบลงนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
อ๋อ
เสียงดังนิดนึงครับ
เสียงดังนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเกบอกนะคะ
อ่าเนี่ยฮะ ใช่ตัวนี้ในรวมในยางก็มีประมาณสามสิบ สามสิบสองปอนด์ครับ
อืมโอเคค่ะ
แล้วก็ถอดได้เลยครับ
นี่นะคะก็ทำการถอดและใส่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการดูแลรักษาของเครื่องกันนะคะ
โอเคครับการดูแลรักษาของเครื่องนะครับหนึ่งคือหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราควรจะเซตเครื่องให้อยู่ตำแหน่งหุบเข้านะครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะอ้าออกอยู่เราก็เหยียบเลยครับ อ่าให้อยู่ลักษณะนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวกระบอกใต้จานเนี่ยครับจะได้ไม่ทำการอ้าออกเยอะเกินไปนะครับอย่างเช่น แบบนี้ฮะสังเกตดูฮะเขาจะยื่นออกไปนะครับ แบบนี้ฮะในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นะครับหรือว่ามียางวางอยู่ใช่ไหมครับเวลาล้อหมุนปุ๊บเนี่ยทำการขัดพวกนี้การเสียหายได้นะครับ แล้วก็หุบไว้อย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวคอเองนะครับ พยายามให้มันเข้ามานะครับใช้งานเสร็จให้มันอยู่ตำแหน่งนี้ครับ
เก็บเข้าทางเดิมนะคะ
นี่ฮะ ใช่ครับ แล้วก็เลื่อนไปไว้ตำแหน่งหลังสุดแล้วก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดครับแล้วก็ล็อกทิ้งไว้เลยครับอย่างในกรณีนี้
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเราปลดสายลมหรือลมหมดใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรายังคาแบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยแบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยถ้าเราปลดสายลมออกเสร็จปุ๊บล็อกมันจะไม่มีลมใช่ไหมครับล็อกมันจะคลายตัวใช่ไหมครับแล้วสปริงตัวนี้จะเด้งขึ้นแล้วก็แกนของคอตัวนี้จะสไลด์มาชนข้างหลังครับเกิดเกิดการเสียหายได้ครับครับแล้วก็เซตให้มันอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่ต้องทำการยืดกระบอกนะครับให้มันอยู่ในเซตตัวตลอดเวลาอ่าแบบนี้เลยครับ
อื ม อ๋อโอเคค่ะ
อ่าแบบนี้เลยครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องน้ำนะครับน้ำจากถังลมนะครับก็ควรดูแลหน่อยนะครับอย่าให้ถังลมมีน้ำเยอะเกินไปนะครับถึงเครื่องจะมีตัวกรองนะครับแต่ก็ไม่ได้กรองแบบว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะมีกรองมาให้นะครับตัวนี้
อืม
อ่ะตัวนี้ครับ เป็น regulator นะครับสามารถปรับลมได้นะครับตัวนี้จะดักน้ำนะครับก็คือจะดักน้ำเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนี่จะเป็นน้ำมันนะครับจะพาน้ำมัน เข้าไปในระบบท่อพวกนี้ครับเพื่อใช้งานพวกกระบอกสูบพวกนี้จะต้องใช้น้ำมันเลี้ยงนะครับ
อืม
น้ำมันก็อย่าขาดครับก็คือดูที่ตูดถ้วยครับมันจะมีใสๆอยู่ถ้าหมดแล้วนะครับหรือหนึ่งเดือนเช็คทีนึงก็ได้นะครับโดยการเติมผ่านจุกข้างบนนี้ครับหรือ
เราควรใช้น้ำมันอะไรคะพี่ช่าง
ก็เป็นพวกน้ำมันไฮดรอลิกอ่อนๆครับหรือว่าพวกน้ำมันจักรก็ได้ครับที่มันอ่อนๆลื่นๆนะครับผมอย่าใช้น้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าการใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาฉีดเข้าระบบพวกเนี่ย
อืม อืม
อ่ามันทำให้วินเหนียวครับ
อื
อ่าน้ำมันมันเสื่อมปุ๊บมันจะไปเหนียวในกระบอกนะครับมันจะทำให้เกิดการตันพวกขาวาล์วได้ครับ
ม อืม
ครับผมแล้วก็จาระบีครับเนี่ยฮะใช้งานนานๆแล้วนะครับมันจะมีการเสื่อมใช่ไหมครับเอาโซเน็กฉีดนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับแล้วก็ลูบด้วยจาระบีอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกันครับตัวนี้หล่อลื่นหน่อยครับ
อืม โอเค
แค่นั้นแหละครับ
นี่นะคะคือวิธีการดูแลรักษานะคะแล้วของแขนช่วยนี่มีวิธีการดูแลรักษาด้วยไหมคะ
เหมือนกันครับแขนช่วยจะเป็นเหล็กโดยส่วนมากเลยครับตัวนี้ก็ทาจาระบีหน่อยครับเคลือบน้ำมันเคลือบจาระบีนะครับแล้วก็ใส่จาระบีหน้าแป้นสไลด์ตัวนี้ครับเพื่อไม่ให้ ตัวแผ่นพลาสติกประคองนะครับเกิดการเสียหายสึกไวครับ ตัวนี้เขาจะใส่มาเพื่อให้มันแน่นนะครับตัวนี้ แล้วก็ทาน้ำมันทาอะไรนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการสนิมแค่นั้นเลยครับ
อืม
หลักๆคือน้ำมันในระบบครับที่กรองดักน้ำอย่าขาดครับ
โอเคค่ะอันนี้คือวิธีการดูแลรักษาของทั้งเครื่องถอดยางล็อกลมนะคะและแขนช่วยถอดยางนะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตั้งแต่การประกอบการบอกสเปคบอกวิธีการใช้งานรวมถึงวิธีการดูแลรักษานะคะของเครื่องถอดยางล็อกลมรุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี และแขนช่วยถอดยางรุ่น เจ็ดศูนย์หก ดี นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสเปคเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ